จุดศูนย์ Q นะคะอ่าน็อตไม่มีขยับตันเดิมๆซุ้มล้อเดิมๆไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญ book service นะคะ ครบค่ะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์สองแสนสามหมื่นกว่ากิโลนะคะท้าให้เอาเลขทะเบียนค่ะ ไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ ว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ no accident ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะอ่าที่นั่ง หก ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะแยกนะคะอันนี้ไม่เคยกงไม่เคยแก๊สอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ราคาอันนี้ขายสดเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะอ่าสภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายเลยนะคะ หายากมากเลยนะคะ และที่เห็นอยู่นี้คือปลาโลมาค่ะ พิเศษเท่านั้นนะคะ คนซื้อผ่านออนไลน์เท่านั้นค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ โอเร่รถบ้านโลมาน้อยมีนบุรีกรุงเทพนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเร่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ